ถูกต้องครับ อยากห้าพันครับผม
อันนี้มีอะไรให้น้องน้ำดูแลคะวันนี้เมื่อกี้คุยกันจริงๆก็คุยกับคุณแพทมาหลาย
โอเค
จะเป็นพี่ผู้ชายแล้วก็จะมี ตัวนี้อยู่ในหมวดของโปรเก็บเป็นในที่จะ เลยนะอันนี้ไม่มีสาระ จะมีกล้องตัวอย่างนะคะ
อันนี้หน่อย เห็นไหมใน
เอสวยเล่นไฟแบบนี้เลย ชัดไหมคะ ในส่วนตรงนี้เนาะตอนนี้ของพี่ผู้หญิงให้พี่ผู้ชายลองได้เลยนะคือจะเป็นเพชรกลางสิบแปดตามน้ำร้อยแต่ว่าตัวนี้น้องน้ำเอามาสูงเป็นตัวพี่เผื่ออยากได้แบบไม่มีค่ะห้าสิบก็สบายมากๆค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาตั้งจุดห้าเราช่วย
ไม่กล้าดัน
ประมาณนี้แต่อาจจะใหญ่กว่านี้อีกเบอร์นึงอันนี้เราให้จินตนาการว่าใส่ในนิ้วของเราจริง น้ำร้อยด้วยนะคะตัวนี้มี จี ไอ เอ ประมาณนี้
หมายถึงว่าถ้าถ้าไม่ดูใหญ่ไป แต่ว่าไป
ยี่สิบ
เพราะว่าถ้าไปทำงานใส่แบบ
อีกนะคะเรามีให้เทียบนะคะอ่ะตัวนี้ก็คือเผื่อพี่ๆคนไหนอยากได้เพชรที่ไม่ใหญ่มากนะรู้สึกวงนี้จะขนาดใหญ่กว่าเราใส่ในสุดก่อนปุ๊บอ่ะประมาณนี้ค่ะอ่ะเราจะลองเทียบน้องสามสิบนะคะให้น้องเทียบหน้ากันให้คุณคุณชุบอ่ะจะไม่ดังสุดนะอาจจะตึงนิดนึงก็จะได้เป็นภาพเม็ดเดี่ยวเม็ดใหญ่ค่ะแต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนแอบข้างๆไม่ข้างแบบนี้ได้นะ
อ๋อ มันน่ารักเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ เผื่อชอบอยู่นะคะลูกค้าอยากเทียบเป็นสีทองสวยหวานนะคะตัวนี้
ไม่น่ารักเนาะ
ใช่ใช่
คงใส่ได้ออดี
อืมครับ
วิ่งว่างวิ่งว่างเลยอาจจะต้องเป็นแบบร้อน
จริงๆต้องมีข้างๆนิดนึงจะได้ดูมี layer ค่ะสามเม็ดกลางตรงนี้ค่ะเราทำเป็นแบบในโลกนี้ใส่ในตัวเรือนแบบทุกวงนะคะคุณนะคะเราขยับกล้องได้เลย
ถ้าเป็นแบบเพชรร้อนที่เป็นโปรโมชั่น
สัดส่วนของเขาก็คือว่ามันไม่ได้สมมาตรกันเป็นเพชรสองน้องก็จะเป็น วี วี เอส ทู ค่ะสองค่ะราชาแต่ใครแบบว่ารุ่นไหนชอบอยากปรับสเปคก็ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อต่างกันที่กระ
ใช่ต่างกันที่ตัวนี้น้องจะเป็นสิบแปดตารางล้อเป็นวงสิบสองตัวนี้น้องจะเป็นยี่สิบแปดล้อเป็นวงสามจุดห้าน้องจะมีบริวารล้อข้างค่ะ
กับคือความใสของ บี บี เอส
บี บี เอส ทู ค่ะของน้องนะคะ บี บี เอส ทู นี่ค่ะอยู่ในกลุ่มที่สามที่สุดนะถ้าสามสิบกรัมก็จะต่างกันประมาณโซนห้าร้อยถึงพัน
ถ้าหากว่าวันนี้ตัดสินใจเลยมีของที่ร้านเลยไหมคะหรือว่าเราต้องสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชื่อสีได้ค่ะใช่เดี๋ยวตอนนี้น้องน้ำรอให้คุณพี่เลือกของก่อนแล้วเดี๋ยวน้องน้ำวัดไซส์ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำเช็คของ
อ๋อ ผู้ชาย ตอนนี้คือเราต้องเลือกละ
นี่ลองตามสบายเลยค่ะ
ต้องใส่นะตอนนี้นะเล็งอยู่สอง ที่ร้านพอจะมีแบบเพชรน้องให้ลองไหมคะ
หัวแถวใช่ไหมคะเพชรนอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ไหมคะเผื่อว่าวันหน้า
ได้เลย
อยากจะลองดูว่าแบบไหนที่ใส่ซ้อนกันแล้วจะสวย
อ่าได้ได้ถามว่าแหวนนี้ใช่ไหมคะประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็อันนี้พี่ๆบางท่านก็จะได้ความเก๋มันมี
ถูกต้อง
layer มันไม่เรียบเกินไปตัวนี้ก็จะเก็บได้เลยค่ะยินดี
แต่สมมติว่าถ้าหากว่ามีร้อนแบบนี้พอใส่พร้อมกันสอง
ได้ค่ะ
อ่าเราก็จะเป็นแบบอุ้ย
อ่าส่วนอีกหนึ่งแบบนะคะเราจะมีแหวนโตราคาสดราคาวัยรุ่นนะคะตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้า
แบบนี้
ได้เลยอนาคตถ้าเราโตขึ้นนะคะก็ส่วนตัวนี้ค่ะน้องจะประมาณสองพันก็แต่ว่าใครชอบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ
อืม
นะคะ
ตัดสินใจได้หรอ
ได้
น่ารักนี้หรือเปล่าพี่เนาะ
พี่พี่ลองได้ค่ะ
ใช่ ผมเก็บก่อนครับ
ได้ได้ค่ะ
กล้องครับผมจะ
อ๋อโอเคโอเค
เล่นเลยค่ะสเต็ปเม็ดเดียวที่น้องน้ำเอามาแนะนำตอนนี้ก็จะมีอยู่สองรุ่นที่พี่กับ
ให้ดู
ขยับ ใช้คุณพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ค่ะอยู่ระหว่างห้าสิบนะคะหรือห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวน้องลองให้คุณลูกค้าเห็นแล้วดูคล้ายๆรัดแต่จริงๆไม่ได้รัดมาเพราะว่านิ้วเราเก่งค่ะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเทียบกับหน้าแหวนจี้ตัวนี้สี่เก้านะตัวนี้ห้าสิบจุดห้าค่ะ จุดห้าใกล้เคียงกันเลยลูกค้าลองดูดูค่ะว่าชอบไหม ลองเลยเลย ได้คุณผู้ชายได้ ตัวนี้ค่ะจะมาของคุณลูกค้าที่ไม่ชอบ
พี่ถามเมียพี่ดิ
อันนี้สายตาผู้ชายมันยังไง
อ๋อ
อ๋อได้ได้ อันนี้อันนี้ก็คือจะน่าแคบลงมานิดนึงอันนี้มาแนะนำดูว่าเกิดว่าอยากใส่
ใช่ไหมสี่เม็ด
อยากคนสีเท่ากันแต่ราคา
อันนี้ผมว่าเสี่ยงอันนี้
เป็นแบบ
อันนี้อันนี้ใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ฮะ
อันนี้ใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวขอดูอีกสองเวอร์ชันนะคะอันนี้จะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ชอบเรือนตัวเรือนกว้างนิดนึงเรือนดูเรือนเขาจะไม่เหมือนกับที่ลองมาหรือว่ากว้างไปค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายต้องมาสีทองก็หนึ่งพันเงินกับพันทองอ่ะ
ปึ๊บอ่าประมาณนี้ค่ะ อ่าแล้วเราจะลองเทียบน้อง สามสิบ นะคะ ให้น้องเทียบหน้ากันให้พี่เทียบเลยชุบชุบอ่าจะไม่ดันอาจจะนิดนึงก็จะได้เป็นภาพเม็ดเดี่ยวเม็ดใหญ่ค่ะ